ดวงรายสัปดาห์สำหรับคนที่เกิดวันอังคารครับ สวัสดีครับ ผมหมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์ คลิปนี้ก็จะมาทำนายดวงรายสัปดาห์ให้กับคนที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้ ตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 21 พฤษภาคม 2565 ครับ มาดูกันว่าคนที่เกิดวันอังคารดวงสัปดาห์นี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ เริ่มก่อนเลยไพ่นะครับ ได้ไพ่เฮอร์มิส ได้ไพ่ ราชินีเหรียญ9ถ้วย แล้วก็ราชินีดาบนะครับ4ใบ4มุม4ด้านนะหยิบเอาเรื่องดีๆมาคุยกันก่อนเลยครับ คือคนที่ทำอาชีพที่เกี่ยวข้องกับแม่และเด็ก เกี่ยวข้องกับครอบครัว กลุ่มธุรกิจการค้าที่เน้นลูกค้าเป็นผู้หญิง ธุรกิจให้เช่า ธุรกิจอสังหาที่ดินต่างๆ มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นนะครับ มีการขยับขยายทำมาค้าคล่อง เงินไหลเข้ามามากขึ้นนะครับ หากคนที่ทำงานประจำไม่ได้ทำธุรกิจอื่นเลยนะครับ คุณก็มีโอกาสได้ของมีค่าจากผู้หลักผู้ใหญ่ ผู้หญิงเนี่ยจะให้โชคกับคนที่เกิดวันอังคารมากๆเลยในสัปดาห์นี้นะครับ ได้ทรัพย์นะครับ ได้ สิ่งของมีค่า หรือว่าได้สิ่งดีๆมาจากความเมตตานะครับ จากคนอื่นด้วยนะครับ ส่วนเรื่องที่จะเสียเงินเนี่ยก็มีเช่นกันนะครับ คือจะเสียไปกับการซื้อของมาเลี้ยงดูปูเสือคนในครอบครัว หรือว่าบุตรหลาน หรือว่าลูกน้อง หรือว่าบริวารนะครับ หรือมีคิวที่จะไป เรียกว่าไปเสริมสวย ไปเสริมหล่อ ไปเสริมโหงวเฮ้ง ไปปรับโหงวเฮ้ง ไปสับคิ้วนู่นนี่นั่น ไปเติมไฝตรงนั้นตรงนี้ ไปสักลายมงลายมือนะครับ มีการปรับเปลี่ยนตรงนี้เกิดขึ้นได้นะครับ แล้วก็ปรับเปลี่ยนเรื่องเสื้อผ้าใหม่ เรื่องของลุค เรื่องของสไตล์ใหม่ก็เกิดขึ้นได้ในสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะหมดไปกับสิ่งที่คุณคิดว่ามันจำเป็นเนี่ยเหล่านี้ก็จะหมด แต่ก็นับว่ามันจะยังอยู่ในจังหวะดวงที่ดวงการเงินเนี้ยยังค่อนข้างดีอยู่นะครับ เรื่องของสถานการณ์ทั่วไปนั้นสัปดาห์นี้คนที่เกิดวันอังคาร มีเกณฑ์ที่จะได้เพิ่มวิชาความรู้ หรือว่าเกี่ยวข้องกับการอบรม หรือว่าเกี่ยวข้องกับการศึกษาต่างๆนะครับ รวมไปถึงได้เป็นศิลานีในการรับฟังปัญหาจากผู้อื่น สัปดาห์นี้เนี่ยเป็นเรื่องดีที่จะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ เข้าไปปรึกษาหาทางออกแก้ปัญหาชีวิตจะได้รับความเมตตาได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดีจากผู้หลักผู้ใหญ่ครับ ในเรื่องของความรักนั้นได้ไพ่9ถ้วยนะครับ9ถ้วยผมต้องบอกอย่างนี้ว่าคนที่เกิดวันอังคารสัปดาห์นี้เนี่ย เอาคนมีคู่ก่อน คนมีคู่เนี่ยช่วงนี้เจ้าเสน่ห์ คนรักเอาอกเอาใจหวานชื่นนะครับ แต่ก็ต้องระวังเรื่องของมือที่2มือที่3มาไว้ด้วย หมั่นสังเกตคนรักของตัวเองให้ดีว่ามีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะครับ ส่วนตัวเราเองนั้นอะไรที่รู้ว่าผิดก็อย่าไปทำนะครับ เพราะมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้ทั้งสองฝั่งเนาะ พยายามหมั่นดูว่าเอ๊ะใครเข้ามาหาเราแบบผิดสังเกต หรือว่าใครเข้าไปหาแฟนเราแบบผิดสังเกต หมั่นตรวจสอบหมั่นตรวจตรานะครับ อาจจะได้ตัดไฟแต่ต้นลมรู้ดวงไว้ก่อนวางแผนได้ก่อนนะครับ คนโสดความรักสำหรับคนโสดความรักสำหรับคนโสดคนโสดมีเกณฑ์ที่ มีเกณฑ์ความรักแต่เป็นความรักที่มันค่อนข้างมีความซับซ้อน ต้องระวังว่ามีคนเจ้าชู้เข้ามาพูดคุยนะครับ ทำไปทำมาเนี่ยกลายเป็นว่าเราเข้าไปเป็นรักซ้อนของคนอื่นต้องระวังอย่างนี้ต้องระวังเรื่องตรงนี้ในสัปดาห์นี้นะครับจะคบใครจะดูอะไรใครสำรวจตรวจสอบให้ดีๆอย่ามองแค่เขาอย่างเดียวมองคนรอบข้างเขาด้วยเพื่อนฝูงเขาเป็นยังไงคนใน Facebook เขาเป็นยังไง คอมเมนต์ต่างๆอะไรเป็นยังไงอย่าดูแค่ภาพลักษณ์ภายนอกอย่างเดียวนะครับ ไปต่อกันที่เรื่องของสุขภาพนะสุขภาพคนที่เกิดวันอังคารนะครับ แหมอยากจะถามจังเลยอยากจะให้โต้ตอบกันได้จังเลยว่าสัปดาห์นี้มีนัดหมอหรือเปล่าหรือว่ามีนัดที่จะเจอแพทย์หรือเปล่านะ อาจจะเป็นเรื่องของการ รักษาต่อเนื่องในเรื่องของสุขภาพหรือว่านัดผ่าตัดหรือว่านัดเรื่องเนี่ยอย่างที่ผมบอกผ่าตัดเปลี่ยนโหงวเฮ้งเปลี่ยนลายมือนัดหมอไว้สักลายมืออะไรพวกนี้มันจะมีตรงนี้เข้ามาแต่ถ้าคนที่ไม่มีเลยไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเรื่องพวกนี้เลยสัปดาห์นี้ต้องระวังเรื่องที่เกี่ยวข้องกับกระดูกและฟันนะครับอย่าไปเคี้ยวอะไรแข็งๆฟันคุณมีโอกาสแตกหักได้นะครับหรือกระดูกนะครับอย่าไปเล่นกีฬาอะไรที่มันรุนแรงมากหรือว่าต้องรับน้ำหนักมากๆกระดูกแตกกระดูกหักมีโอกาสเกิดขึ้นได้หรือว่ากระดูกลั่นกระดูกร้าวหรือว่า ปวดในกระดูกอย่างเงี้ยเกิดขึ้นได้ต้องระวังในสัปดาห์นี้ครับเอาละครับ ก่อนที่จะลาจากกันไปต้องบอกคนที่เกิดวันอังคารว่าคลิปนี้เป็นการดูดวงแบบภาพรวมทั้งหมดนะครับไม่ได้เจาะจงไปที่บุคคลใดบุคคลหนึ่ง ถ้าท่านอยากจะตัดสินใจในเรื่องสำคัญสำคัญอย่าเอาคำทำนายนี้ไปตัดสินใจเด็ดขาดต้องมาดูดวงแบบส่วนตัวกันเท่านั้นนะครับถ้าท่านอยากจะตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญมาดูดวงกันแบบส่วนตัวสามารถติดต่อได้ที่ Facebook Fanpage หมอมิ้นไพ่ยิปซีพยากรณ์อันนี้จะเป็นการเปิดไพ่ให้กับดวงท่านเลยจะได้ความแม่นยำมากกว่านะครับ สุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากแชร์ คลิปวันเกิดของเพื่อนท่านคนในครอบครัวท่านจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เนี่ย ไปให้คนในครอบครัวหรือไปให้เพื่อนๆท่านด้วยนะครับสัปดาห์นี้ก็ขอให้คนที่เกิดวันอังคารทุกท่านโชคดีสวัสดีครับ